ริงๆแล้วมันเป็นโอกาสของผู้บริโภคนะคะ ที่จะเลือกได้สารพัดที่ไปค่ะอันนี้คือมาตรการทางการบ้านเมืองอะค่ะตำรวจเขตเทศบาลไม่มีใครสามารถไปป้องกันหรือว่าไปไล่จับได้เพราะฉะนั้นผู้บริโภคนี่แหละค่ะที่จะเป็นคนเลือกเราต้องเลือกไปในที่ที่มันมีมาตรฐานนะคะแล้วคำว่าเลือกเนี่ยค่ะมันจะดีตรงไหนไหมคะคนยิ่งมีกำลังซื้อสูงจะมีความกลัวตายกลัวเจ็บกลัวป่วยถ้าเราทำสถานที่ของเราให้ดีนะคะให้มีมาตรฐานสูง
อืม อืม ครับ ครับ
เราก็คนที่จะไปเนี่ยค่ะบางทีเดี๋ยวนี้เขาก่อนจะไปเนี่ยสื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลเนี่ยเขา
ฮะ
search ไปที่ไหนปลอดภัยเขาก็จะไปที่นั่น
อืม ครับ
ได้ผู้มีกำลังซื้อสูงด้วยเพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือว่า ทำเถอะค่ะมาตรฐาน SHA เนี่ยนะคะพอทำแล้วเนี่ยท่านจะปลอดภัยคำว่า COVID Free Setting หมายถึงทำสถานที่ของตัวเองให้ปลอดภัย
ฮะ
ดูแลพนักงานฉีดวัคซีนนะคะถ้าจะฉีดเข็ม3ตอนนี้เขาก็เริ่มฉีดกันเยอะแล้วนะคะวัคซีนไม่ได้หายากแล้วก็คำแนะนำนะคะตรวจ ATK ตอนนี้ ATK มีเยอะแล้วค่ะ60 บาทเนี่ยซื้อได้นะคะไม่ถึงไม่เป็นร้อยๆนะคะใช้ตรวจทุก3วันนะคะเพราะว่าเชื้อโอไมครอนเนี่ยค่ะบางทีเนี่ยวันนี้ตรวจไม่เจอนะคะอีก3วัน5วันอาจจะเจอก็ได้นะเพราะนั้นเสีย60บาทนะคะยังดีกว่า
อืม ครับ ฮะ
ที่อาจจะต้องปิดสัก2วันทำความสะอาดกักตัว7วัน14วันเนี่ยค่ะมันลำบากกว่ากันมากมายนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็คืออยากแนะนำว่า
อืม ครับ
คนทุกคนต้องสำนึกว่ามันเป็นหน้าที่ของเราอะค่ะ
อ่า ครับก็คือ
ที่จะช่วยกัน
ในส่วนของผู้ประกอบการด้วยนะครับก็ต้องทำให้มันตามมาตรฐานส่วนของผู้บริโภค ก็เลือกที่จะไปในร้านที่มันรู้สึกว่าต้องปลอดภัยตรงนี้จะเป็นตัวไปกดดันร้านอาหารเองว่าต้องทำให้ผู้บริโภครู้สึกปลอดภัย
ต้องเลือก ใช่ ใช่ ใช่ค่ะอันนี้มันจะไปกดดันร้านอาหารนะคะว่า
อืม
ถ้าร้านคุณไม่มีลูกค้าแต่อีกร้านหนึ่งทำไมเขามีลูกค้า
เออ
ใช่ไหมคะ
ฮะ
ใช่ตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นยิ่งเราช่วยกันทำมาตรฐานที่สูงขึ้นดีกับตัวเองแล้วก็กิจการใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
ดีกับผู้บริโภคที่เข้ามาได้ปลอดภัยเรื่องจึงเชื่อว่า พอมีโควิดมาแล้วเนี่ยนะคะสถานการณ์ที่จะดีในแง่บวกก็คือเราทุกคนจะเข้าใจคำว่ามาตรฐานมากขึ้น
ครับ
นะคะสถานประกอบการมีมาตรฐานแม้กระทั่งตัวเราอะค่ะ
ฮะ
เราก็จะมีมาตรฐานในการครองชีวิตมากขึ้นนะคะ
ครับเอาละครับ